วันนี้จะมารับพาสปอร์ตนะคะรถไฟไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาซื้อได้ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะคะ ซื้อเสร็จเราก็สามารถสแตมป์ได้นะคะ ที่นี่จะมีตราให้เราสแตมป์ทั้งหมด 6 ดวงนะคะ ตามรูปเลยค่ะ เราเข้ามาชมบรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยกันนะคะ
กระสังหนองแมว
ที่เห็นเขากำลังดูกันนะคะ ก็คือตั๋วรถไฟไทยในสมัยก่อนนะคะ จะเป็นกระดาษสีน้ำตาลค่ะ ใครที่เป็นนักสะสมนะคะ ก็มาเลือกซื้อได้นะคะ